จากกรณีที่สาวจีนไลฟ์สดนะครับลงใน TikTok ว่า สามารถที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจของประเทศไทย ทำการนำขบวนได้โดยแค่เสียเงิน ล่าสุดก็ได้ออกมาแล้วนะครับว่าตำรวจในคลิปเป็นตำรวจจริงนะครับเป็นตำรวจจริง และล่าสุดตำรวจในคลิปนะครับปูดคนขับรถรัฐมนตรีสำนักนายกประสานให้ดูแลสาวจีนอ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตำรวจในคลิปปูดคนขับรถรัฐมนตรีสำนักนายกประสานดูแลสาวจีนสืบเนื่องมาจากกรณีคลิปเผยแพร่ในลักษณะที่มีตำรวจจำนวนหนึ่งรวมตัวกันอำนวยความสะดวกดูแลนักท่องเที่ยวต่างชาติในสนามบินและใช้ยานพาหนะตำรวจนำทางไปจนถึงโรงแรมที่พักและตำรวจ ได้เป็นเผยว่าและตำรวจได้เป็นผู้เปิดเผยว่าหนึ่งในนั้นเป็นตำรวจท่องเที่ยวจริง ช่อง 7 รายงานว่าพลตำรวจโทอภิชาติสุริบุญญาโฆษกบชทท.เผยว่าจากการสอบสวนข้อเท็จจริงเบื้องต้นตำรวจที่อยู่ในคลิปอ้างว่ารถยนต์ที่ติดตาตำรวจติดสัญญาณไฟและรถจักรยานยนต์ในคลิปเป็นรถส่วนตัวของตนเองซึ่งได้รับการประสานงานจากคนขับรถ ของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งใช้อำนวยความสะดวก ใช้ ให้ช่วยอำนวยความสะดวกกับหญิงสาวชาวจีน สองแม่ลูกไม่ใช่การสั่งการโดยตรงจากกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ส่วนเรื่องที่สามารถออกจากช่องตรวจนะครับคนเข้าเมืองได้อย่างรวดเร็วนั้นเนื่องจากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยว e-visa ซึ่งสามารถพาไปต่อแถวใช้บริการในช่องของ e-visa ซึ่งมีผู้ใช้บริการไม่มากได้ประกอบกับเวลานั้นมีคนใช้บริการน้อยจึงสามารถเดินทางออกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับเป็นข้อมูลที่ออกมานะครับว่าสรุปแล้วก็คือว่า ทางตำรวจนะครับบอกนะครับว่า คนขับรถเนี่ยของรัฐมนตรีสำนักนายกเนี่ยเป็นคนประสานงานให้ไปดูแลสาวจีนกับแม่ ในการดูแลคำถามคือ ทำได้เหรอใช้อำนาจได้เหรอและที่สำคัญเห็นบอกว่าเป็นรถส่วนตัวแต่รถส่วนตัวเอามาติดตาโล่เอามาติดไซเรนแบบนั้นได้เหรอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้ประชาชนอย่างผมจะติดมั่งล่ะครับหรือว่าไม่ได้หรือว่าถ้าเป็นตำรวจแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วสามารถเอารถส่วนตัวมาติดตาโล่มาติดทะเบียนโล่มาติดไซเรนมาติดอะไรก็ได้ อย่างนั้นเหรอแล้วใส่ชุดตำรวจ ไปรับใช้ นะครับ รับเงิน รับจ้างรับเงินแบบนั้นได้เหรอ นี่คือคำถามที่ประชาชนอย่างผมสงสัย ผมไม่ได้กล่าวหานะครับ แต่ผมสงสัยว่าทำได้เหรอ ว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณเอารถของตัวเอง ไปติดไซเรน ไปติดตราโล่ ไปติดอะไร ใส่ชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วไปรับจ้างแบบนั้นน่ะ รับจ้างนำทางแบบนั้นน่ะ ได้ใช่ไหม หรือว่ายังไง หรือว่าคุณเป็นตำรวจแล้วสามารถทำได้ ทำแบบนั้นได้ อันนี้ประชาชนอย่างผมสงสัยและข้องใจ ฝากเอาไว้นะครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ